คำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับ สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ตลาดแดงแป๊ดเมื่อวานเนี่ยครับเช้านี้ก็น่าจะเขียวเขียวฟินฟินก็น่าจะเห็นตัวเขียวๆกันบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงตามหน้าปกเลยครับ คู่เอกคู่ใหญ่ใหญ่ฟัดใหญ่จริงๆนะครับ SEC เล่นใหญ่กล่าวชื่อถึง Binance โดยตรงนะครับ ว่าเฮ้ยคุณไม่ work แล้วนะเดี๋ยวฉันต้องมาคุมคุณละ ฉันต้องซัดคุณสักหน่อยแล้วนะครับ ก็ข่าวเด่นก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ SEC นะครับ แล้วก็อาจจะมีเตือนเกี่ยวกับ Exchange นะครับของ Kraken นะครับ ดูแล้วไม่ work นะครับ เกี่ยวกับ transaction นะครับของ Gateway พวก BTC ERC 20ซึ่งมีความล่าช้าค่อนข้างมากนะครับ นักลงทุนน่าจะกังวลกันอยู่ และอีกอย่างนะครับ ZARADAR นะครับ ได้ออกมาพูดถึงโปรเจกต์ USDT Repeg นะครับ เขาได้ให้ความเห็นไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูในข่าวกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ เขียวเขียวฟินฟินกับน้อง Crypto Bubble นะครับ มาแรงอย่างเห็นได้ชัดก็จะมีใคร OP นะครับ Lido นะครับ แล้วก็ APE Pepe นะครับ ก็เด่นตะงามากกว่าใครนะครับ มี Aave ด้วยนะ แต่ละตัวที่บวกบวกกันเยอะๆนี่น่าจะร่วงกันยับยับเหมือนกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็แดงเถือกกันเลยทีเดียว ผมไม่เห็นแล้วนะครับว่าใครเป็นใครเจอลูน่าก่อนนะครับลูน่านะครับ วันนี้บวกไปที่ 2.1% นะครับ หลังจากสะดุดตกเหวไปอยู่ที่ราคาต่ำสุด 0.04 ตัว 851 นั่นเองครับ และจุดสูงสุดของเขานะครับที่ขึ้นมาได้นะครับอยู่ที่ 0.04 ตัว 932 นั่นเองครับ แรงยังอยู่ที่อันดับที่ 76 หลังจากเมื่อวานนี้เราเห็นแรงของ LUNC ไม่ใช่ว่าวันนี้ดิ วันก่อนแรงของ LUNC นั้นพุ่งไปถึง 70 กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับเรามาหาเหรียญชิบะเจอพอดี น้องหมาชิบะอินุครับ สะดุดรั้วล้มไปนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.05 ตัว 785 และจุดสูงสุดของเขาณตอนนี้ที่ทำได้นะครับ อยู่ที่ 0.05 ตัว 815 นั่นเองครับ ก็บวกไปที่ 0.2% แรงก็ยังอยู่ที่อันดับที่ 17 เช่นเดิมครับ ถึงแม้น้องหมาเขาจะสะดุดล้มขาติดรั้วล้มไปสักแป๊บนึง ตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู Bitcoin Halving Countdown 2024 กัน ตอนนี้เราเหลือเวลาอีก 325 วันนะครับ กับอีก 9 ชั่วโมงนะครับ ที่จะมีการ Halving ของเจ้าตัว Bitcoin นะครับ เหลือบล็อกทั้งหมดก่อนที่จะ Halving นะครับ อยู่ที่ 46,852 นั่นเอง ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้มีเลข 8 นำหน้าตอนนี้กลับมาเป็นเลข 9 แล้วนะครับ ถึงแม้จะปริมๆนิดๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวแรกกันเลยนะครับ 61 เหรียญที่ SEC ถือว่า Binance ถือครองหรือว่าให้บริการนั้นเป็นหลักทรัพย์นะครับ ก็คู่เอกคู่ใหญ่กันมากันข่าวแรกเลยแล้วกันข่าวหนักข่าวหน่วงเนาะถึงแม้เพื่อนๆหลายคนนะอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทะเลาะกันจังเลย SEC อ่ะขยันฟ้องว่าเด็กงองแงว่าฟ้องเก่งยิบเป่งเลยอ่ะเดี๋ยวก็ฟ้อง Coinbase เดี๋ยวก็ฟ้องใครอ่ะ เยอะสารพัดฟ้องอ่ะ <laughs> แม่งลูกขี้ฟ้องชิบหายนะครับ ก็ SEC ได้ฟ้อง Binance นะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับที่ว่าประเภทของสินทรัพย์เนาะที่เอามาเทรดทั้งหมดอ่ะ61 รายการ SEC ตีว่าเป็นหลักทรัพย์ทั้งหมดนะครับก็แม้กระทั่ง B อะไร BNB ก็โดน BUSD ก็โดน เอาให้ยับครับ SEC จัดไปครับ คุณแกลลี่ก็จัดหนักจัดเต็มนะกลต.เขาบอกว่าได้จัดประเภทสินทรัพย์คริปโตนะครับ ทั้งหมด 61 รายการเป็นสินทรัพย์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็security หรือสินทรัพย์ <laughs> เอาแม่งทุกเรื่องนะครับ เขาบอกว่าหลังจากได้ดำเนินการคดีทางกฎหมายเกี่ยวกับ Ripple และ Coinbase รวมถึง Binance ยังพบว่าตัวเองอ่ะเข้าไปเอี่ยวเนาะกับกฎหมายและคดีล่าสุดเกี่ยวกับ Binance ด้วยนะครับ อันนี้คือเจ้าตัว SEC นะ หรือกลต.นะครับ ประธานกลต.เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้จำนวนสกุลเงินดิจิตอลทั้งหมดเนี่ยจัดเป็นสินทรัพย์โดยสำนักงานกลต.และประเด็นคือก่อนหน้านี้เขาก็ถามนะว่ามันมีเกณฑ์อะไรวัดว่าไอเนี่ยคือสินทรัพย์ไอเนี่ยคือ security และ community คิดง่าย community หรือ security พี่แกก็นั่งมึนอยู่เหมือนกับตอนที่ล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อเดือน2เดือนน่ะคือกลต.เขาเข้าไปในศาลเนาะแล้วก็ทางศาลเขาถามว่าตกลง Ethereum อะ Security หรือ Community แกก็อ้อมโลกเลยปั๊บไม่ยอมตอบสักทีอะไม่ฟันธงอะว่าใครคืออะไรแล้วชาวบ้านชาวช่องเขาจะไปรู้ได้ไหมคุณตั้งกฎอะไรไว้เหมือนขับรถอยู่ดีๆตำรวจเรียกอ้าวโดนจับนะเสียค่าปรับฮะข้อหาอะไรหมวกกันน็อกก็ใส่ขับไฟก็เปิด อะไรทุกอย่างก็ปกติใบขับขี่ก็ไม่ขาดพรบก็ไม่ขาดโดนจับข้อหาอะไรยักคิ้วอีก มันไม่ชัดเจนไงก็คือกลตของสหรัฐมันไม่ชัดเจนนะ SEC มันไม่ชัดเจนนะครับเขาเลยฟ้องร้องกลตต่อ Binance กลตนะหลังจากที่ฟ้องร้องของกลต Binance จำนวนโทเค็นที่จัดเป็นสินทรัพย์นั้นไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้อง แล้วเพิ่งมาบอกเนาะ ได้แก่อะไรบ้างนะก็มี Cardano Solana BNB BUSD Polygon Sandbox Matic อะไรนะ Axie Infinity อะไรนะ Cotic Cosmos โอ้โดนกันยับยับครับก็คิดง่ายที่เขากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมูลค่าของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมากถึง115ล้าน115พันล้านดอลลาร์เลยนะก็ไม่ใช่น้อยๆนะเปิดมาเขาบอกว่า SEC เนี่ยเริ่มเป็นอันตรายต่อคริปโตละเริ่มไม่ work ละในกรณีเนี้ยคือ SEC ที่มาฟ้องร้อง Binance น่ะใช่ Binance ยังไม่เห็นอะไรเลยนะที่ว่ารู้สึกผิดอย่างชัดเจนนะแต่ที่แน่ๆ FTX อะไปทำให้ Terraform Labs อะล่มอะกรณีฉ้อโกงของ Terraform Labs เนี่ยที่ล่มสลายไปหรือว่า Luna Classic ล่มสลายทำให้นักลงทุนที่ล้มละลายอะต้องเสียชีวิตไปอะอันนั้นนะเป็นตัวเป็นตนนะผิดเต็มๆไม่พูดถึงปล่อยเฉยแซมแม็กเวนไฟก็ ชิลโอ้โห Binance ยังเข้ามาช่วยเหลือนักลงทุนนะผมไม่ได้แบบเอียงก็ถือว่าเอียงแหละไม่ได้เอียงอะไรไปทางใครนะก็ขนาด Binance ยังเข้ามาช่วยอ่ะช่วยอุ้มช่วยฟื้นฟู LUNC อย่างเงี้ยฟ้องเฉย ก็งงเหมือนกันกับพี่แก <laughs> เนี่ยครับนี่คือรายการทั้งหมดเลยนะถือว่าโคตรเยอะเลยนะรายการที่พี่แกจัดฟ้องนะของ SEC นะ XRP Algorand อะไรพวกเนี้ยใช่หมดอะโดนอะยับก็คิดง่ายๆก็เหมารวมหมดอะ ก็ถือว่าเกมนี้เกมใหญ่นะครับระหว่าง SEC กับ Binance นะฮะก็ถือว่า หนักหน่วงพอสมควรทำให้ตลาดแบบแดงเถือกเลือดอาบกันเลยทีเดียวอ่ะก็ถือ ก็หวังว่าก็ขอให้มันจบไวๆเนาะแต่มันคงไม่จบไวแน่ขนาด Ripple หรือ XRP เนี่ยเล่นกันไปเป็นปี 2 ปีเลยนะ 2-3 ปีเลยนะยังไม่จบนะตอนนี้โอเคครับเรื่องเครียดผ่านไปแล้วมวยคู่ใหญ่ปล่อยเขาตีกันไปไอเรานักลงทุนเราก็วิเคราะห์ตามงานหน้างานเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเหมือนออกมาระบาย <laughs> โอเคครับข่าวต่อมาครับเปเป้ครับหลังจากพี่แกพุ่งทะลุเพดานไปตอนนี้แกก็ล่วงลงมาเป็นครึ่งหนึ่งแล้วครับราคาตกลงไปถึง 76% นะครับก็ถือว่าเหรียญมีมเนาะต้องเข้าใจลักษณะของเหรียญมีมนะครับแต่ตัวเปเป้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคอนเซปต์เขามันมายังไงแล้วลักษณะการพัฒนาของเขาอะพัฒนาที่จะไปใช้งานของเปเป้ผมยังไม่ทราบนะครับว่าเหรียญเปเป้มันคือมันจะเอาไปใช้ยังไงนะครับก็อันนี้ดูจากกราฟก็ได้ครับนี่ร่วงยับ ตึ๊บตึ๊บใช่คนอื่นเขาก็ร่วงแต่พี่แกขึ้นแบบไม่รู้สาเหตุอะว่ามันขึ้นมาจากอะไรเนาะเขาบอกว่าเนี่ยเหรียญมีมตอนนี้ที่ซื้อขายอยู่ที่ 0.05 ตัว 102 ดอลลาร์แล้วตกต่ำร่วงลงมาเป็น 06 ตัวจาก 05 ตัวนะกลายเป็น 06 ตัวลดลงถึง 76.48% เป็นประวัติศาสตร์ของเขานี่ผ่านมาไม่กี่เดือนเองนะ <laughs> เป็นประวัติศาสตร์ที่เขาสูงขึ้นนะที่เขาพุ่งแบบพุ่งแรงๆอะสูญหายไปเป็นตัว ขึ้นไปแตะในวันที่ 5 พฤษภาคม 2066 เนาะก็อยู่ดีก็พุ่งพรวดขึ้นมาและหลังจากนั้นก็ทิ้งดิ่งลงมาก็ถือว่า มันเป็นการปั๊มของนักลงทุนหรือเปล่าว่าเฮ้ยผมได้กำไรแล้วกูชิวแล้วไปแล้วดีกว่าอะไรประมาณนี้โอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข่าวต่อมานะครับคุณซีซี่นะครับไม่ไหวครับอยากสวนกลต.ครับผม อยากสวน SEC เปิดโพลถามชุมชนแม่งเลยว่าใครเป็นคนปกป้องนักลงทุนตกลง SEC เป็นคนปกป้องนักลงทุนหรือว่า Binance เดี๋ยวเรามาดูผลโหวตนะครับ นี่พี่ตีซีซี่เราโพสต์เองถามเองเลย Who protect you more SEC นะครับ 15.2% ผลโหวตจาก 281,933 โหวตนะ Binance 84.8% จากชุมชน กับกลต.หรือว่า SEC เนี่ยคน 200,000 กว่าคนน่ะคิดเห็นแบบ 85% บอกว่า Binance ปกป้องนักลงทุนมากกว่ากลต.น่าคิดไหมมันก็น่าคิดนะ <laughs> เนี่ย คุณซีซี่ถึงขั้นกับแบบหัวร้อนอ่ะออกมาเปิดโพยเองนะ นะครับคิดเอาแกก็น่าจะรู้ตัวเนาะ SEC เนาะ หรือว่าคุณแกลี่นะโอเคครับต่อมาเป็นข่าวอันนี้ผมถือว่าเป็นข่าวที่มาเตือนเพื่อนๆเนาะที่ใช้กระดานเทรดของ Kraken นะตอนนี้ Kraken ประสบปัญหาเกี่ยวกับการฝากถอนเงินล่าช้านะครับหลังจาก Binance ถูกฟ้องนะก็พอ Binance ถูกฟ้องการโยกย้ายเงินมันก็เริ่มแบบสะพัดไงทั้งมีการเทขายทั้งมีการซื้อเพิ่มส่วนใหญ่เทขายนะมันถึงแดงกันทั้งตลาดไงโอเคครับกระดาน Kraken นะกระดานยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้ประสบปัญหาเรื่อง gateway เนาะ gateway มีปัญหาตัวหลักจะเป็นของ BTC ETH แล้วก็ ERC20 นะครับตระกูล BTC ทั้งหลายนะ Transaction ของตระกูล Ethereum ด้วยนะครับก็มีปัญหาครับปัญหาดังกล่าวนะพบว่าการโอนถ่ายหรือการโอนเหรียญเนี่ยมันช้าเกินไปมันเหมือนว่าพอมีการโอนเยอะๆถนนมันเต็มหรือเลนมันเต็มมันก็เลยช้านะครับเกิดความช้าขึ้นมา ก็มีความน่ากังวลจนน่าจะทำให้ระบบล่มแหละ ก็พูดตรงๆเลยจนส่งผลกระทบให้เกิดการฝากและถอนเงินล่าช้านะครับ และเขาก็ได้มีการประกาศนะครับว่าทางทีมงานได้อัปเดตแล้วว่ามีการแก้ไขให้เร็วที่สุดนะตอนนี้นะครับ ก็เหตุการณ์นั้นเกิดเมื่อวานเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะก็คือบ่าย 2นั่นแหละครับ ขณะที่การฝากถอนนั้นเกิดปัญหาล่าช้าตามมาด้วยการอัปเกรดครั้งทั้ง 2 ครั้ง อัปเกรดนะ อัปเกรดการแก้ไขปัญหาถึง 2 ครั้ง และครั้งที่ 3 ก็มีการอัปเกรดอีก โดยเว็บไซต์หน้าเว็บเขาเลยระบุว่าตอนนี้กำลังดำเนินการแก้ปัญหาดังกล่าว แต่พอผ่านมาปุ๊บสักแป๊บหนึ่ง 15:35 นาทีเขาก็บอกว่าเขาได้ลบไอ้ตัวโพสต์การอัปเกรดที่บอกว่าตอนนี้พบปัญหาว่ามีการล่าช้าในการถ่ายโอนเหรียญหรือการเทรดนะของ Kraken นะถึงแม้ถูกลบไปมันก็ยังมีความช้าอยู่ครับ เหมือนแก้ไม่จบนะครับ แล้วก็บรรดานักเทรดและนักลงทุนนะเริ่มวิตกกังวลแล้วว่า Kraken ถือเป็นเว็บกระดานเทรดขนาดใหญ่นะและเป็นอันดับต้นๆของกระดานเทรดทั้งหมดนะครับ แต่ก็ยังเจอกับสถานการณ์เกี่ยวกับการ transaction เนาะเขาเรียกว่า transaction การโอนเหรียญนั้นล่าช้าและแก้ปัญหาไม่ทันท่วงทีเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเกิดจากปัญหาของ SEC กับ Binance เขาทะเลาะกันเนาะ มันก็เลยเกิดการโอนย้ายเงินโยกย้ายเงินว่ากลัวกระดานเทรด Binance นั้น ไม่สามารถเข้าไปใช้ได้หรือว่าโดนบล็อกนั่นเอง จะไปบล็อกได้ไง โอ้โห เงินอยู่ในนั้นกี่หมื่นกี่แสนล้านดอลลาร์ใช่ไหม เขาก็คงบล็อกไม่ได้อะมันไม่เหมือนธนาคารที่เรากดตู้ ATM มาพอบล็อกปุ๊บอันนั้นละจบ เราไม่สามารถกดเงินได้เลย แต่อันนี้มันมีหลายช่องทางอะ หลาย chain นะคิดง่าย มันเหมือนหลายธนาคารอยู่ในกระดานเดียวอะมันก็ยังใช้งานได้อยู่เนาะ มาดูชิบะ burn กันบ้างดีกว่านะครับ burn rate วันนี้อยู่ที่ 70.11% นะครับ ก็ burn ไปมากถึง 9 ล้านชิบะอินุกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ใน 24 ชั่วโมงนี้ก็ burn เพิ่มมาจากเมื่อวานเนาะ เมื่อวานเขา burn ไปกระจึ๋งหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่ม burn มาเยอะขึ้นแล้วครับ เจ้าที่ burn ก็เจ้าประจำครับผม B 3 BD C 6นะครับ เจ้าประจำนั่นแหละ มีไม่กี่เจ้าที่ burn นะ ถือว่า เขาเรียกว่ายังไงอะตัวระบบในการเผาหรือว่า burn หรือ DApp ที่ช่วยในการ burn ของเจ้าตัวชิบะนั้นก็ยังทำงานให้ดีนะครับ สามารถเผาเหรียญชิบะอินุได้หลักล้านหลอดเลยนะครับ อย่างเช่นตัว Breed Token น่ะ นั่นแหละ น่าจะเจ้าของเดียวกันนั่นแหละ Breed Token โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวเกี่ยวกับชิบะอินุกันเลยดีกว่า ชิบะอินุนะครับ ลดลงเหลือ 0.05 ตัว 7 ดอลลาร์ เหตุใดชิบะอินุถึง ร่วงลงสะดุดล้มลงเหวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าราคาแตะระดับต่ำสุดในครั้งแรกในปีนี้นะครับก็คือศูนย์เพิ่มไม่พอนะครับตัวเลขนำหน้าลดลงไปอีก เขาคาดว่าเนี่ยครับในเดือนมิถุนาเนี่ยคาดการณ์ว่าราคาจะสิ้นสุดในเดือนนี้และหลังจากนั้นก็น่าจะชะลอตัวการลดลงมาหรือว่าปรับตัวสูงขึ้นไปนั่นเองก็ถือว่าน่าจะเป็นการลดที่เป็นจุดต่ำสุดแล้วกันเป็นจุดต่ำสุดที่น่าจะมีการกลับตัวพุ่งขึ้นไปแล้วเนาะเขาถามว่าทำไมชิบะอินุถึงราคา ได้ดัชนีนั้นไม่เหมือนปีก่อนไม่เหมือนก่อนไม่เหมือนเมื่อก่อนก็คือชิบะอินุพอได้พุ่งหรือว่าติดลมมันก็พุ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ลบศูนย์ไปตลอดนะครับก็คิดง่ายๆครับตอนที่น้องเขาพุ่งมันเป็น bull market ตอนนี้มัน bear มันจะ bull แล้วมันโดน SEC ตบให้เป็น bear <laughs> ใช่ไหมมันจะกลายเป็นกระทิงแล้วมันจะเป็นขาขึ้นแล้ว SEC แบบอย่าเพิ่งขึ้นเลยไอ้ซอตบลงปั๊บอ้าวหมีต่อจ้ะตอนนี้ก็พยายามนะพยายามขึ้นเป็นกระทิงแล้ว แต่ SEC ก็ ขยันฟ้องโอเคเรามาดูต่อนะครับเรานักลงทุนเชื่อว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่กระแสทั้งชิบะเลียมเอ่ยอะไรนะเมตาเวิร์สอีกมันเหมือนกับเขากักอะกักของไม่ปล่อยของสักทีคนรอก็เบื่อแล้ว คนรอก็เบื่อแล้วครับราคาก็เลยนิ่งๆอ่ะนิ่งไม่พอร่วงตามกระแสข่าวอีกสิ นั่นแหละประเด็นนะครับแล้วเขาบอกว่าในที่สุดการพัฒนาจะอย่างหนึ่งนะที่ล้มเหลวและถูกทิ้งร่องรอยไว้ตอนนี้นะครับก็คืออะไรรู้ครับ เกมชิบะ Eternity นะครับตอนนี้รู้สึกว่ามีความล้มเหลวและสูญเสียชื่อเสียงโดยมีผู้ใช้เพียงไม่กี่คนที่เข้าไปเล่นนะเกี่ยวกับเกม Play to Earn ซึ่งไม่เห็นได้ earn สักทีผมก็โหลดมาเล่นแล้วจะ add เหรียญเข้าไปยังไงอ่ะ แล้วจะ earn เหรียญยังไงเพราะมันเป็นเกมเป็น turn อ่ะมันไม่ได้ใช่แหละมันเป็น turn มันก็น่าจะได้แต้มได้ point มันก็เข้าใจแหละ แต่มัน คนมันไม่นิยมอ่ะ มันไม่เหมือนกับอะไรนะ City Car เหรอ Car City นั่นแหละมันไม่เหมือน Car City อ่ะ อะไรสักอย่างเนี่ย Car City เนี่ยที่เมื่อก่อนมันบูมบูมอ่ะรถคันละเป็นแสนเนี้ย แล้วสามารถ earn ได้วันละเป็นพันเนี้ย มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็และอย่างหนึ่งนักพัฒนาเขาบอกว่าชิบะเมตาเวิร์สยังไม่ได้รับการปล่อยตัวและเครือข่ายชิบะเลียม layer 2ยังไม่เปิดตัวก็นั่นแหละก็เนี่ยแหละ มันถึงร่วงไง เขากักอ่ะเขาบอกว่าเขาจะเปิดตัวตั้งแต่ปีที่แล้วป่ะ <laughs> เอ้ย สู้ๆกันต่อไปนะชาวชิบะกันทุกคนนะครับ ตอนนี้อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมเองอีกหนึ่งคน เดี๋ยวน้องเขาก็น่าจะตื่นเนาะตอนนี้น้องหมาเขาอาจจะแบบง่วงๆ เดินละเมอสะดุดก้อนหินร่วงลงเหวบ้าง <laughs> ก็น่าจะฟื้นขึ้นมาได้เร็วๆนี้นะครับ ต่อมาเรามาอัปเดตเกี่ยวกับเจ้าตัว Luna Classic Burn Tracker ดีกว่านะครับ ตอนนี้ Total Burn อยู่ที่ 62.63 billion นะครับ แล้วก็ Burn Track ไปแล้วมากถึง 21.23 billion นะครับ แล้วก็มีการเผาโดยการโยนเจ้าเหรียญ Luna Classic นั้นเข้าไปสู่กระเป๋าที่ตายแล้วมากถึง 41.39 billion นะครับ ทั้ง 7 วันที่ผ่านมานะครับ burn ไปถึง 2.10 billion นะครับ เฉลี่ยแล้ว 1 วันนี้สามารถเผาไปได้ถึง 299 ล้าน Luna Classic เลยทีเดียว โอเคครับ 3 วันที่ 3 วันที่ไหน 30 วันนะครับ ได้ทำการ burn เจ้าตัว Luna Classic ไปมากถึง 6.48 billion เลยทีเดียว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว total burn ดีกว่าว่าในแต่ละวันนั้น burn ไปมากถึงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของวันที่ 5 ก่อน วันที่ 5 มิถุนายนนี้ครับ มิถุนายนเนี่ย เขาสามารถเผาไปมากถึง 152 ล้าน Luna Classic เลยทีเดียวครับ ส่วนของวันที่ 6 นะครับ เผาไปมากถึง 124 ล้าน Luna Classic นะครับ ก็เผาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ วันก่อนนะครับ เมื่อวานที่เราดูว่าเขามีการมิ้นออกมา หรือว่ามีสัญญาณเขียวเนี่ยที่บวกมาของเจ้าตัว USTC นะครับ ได้ลบหายไปแล้วเหมือนเขาทดสอบมิ้นหรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะ อันนี้ไม่รู้ว่าผมอาจจะคิดไปเองนะ เขาอาจจะลองมิ้นออกมาแล้วลอง burn ดูหรือเปล่าว่าถ้าราคามันเกินนี้หรือร่วงลงไปกว่านี้มันจะต้องปรับยังไง อันนี้น่าคิดนะ ก็กลายเป็นว่าจากที่บวกมา 5,000 หรือ 50,000 น่าจะ 50,000 นี่แหละ 50,000 USTC ครับ ตอนนี้กลายเป็นติดลบไปที่ 2,000 แล้วเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เผาไปอีก 74,000 USTC นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ได้อย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้ยอด staking นะครับอยู่ที่ 989,000 ล้าน LUNC นั่นเองครับ เจ้าตัว Ratio นะครับอยู่ที่ 16 ไม่ใช่ 16 สิ อยู่ที่ 14.46% นั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเจ้าตัว Luna Classic กันเลยนะครับ คุณ ZARADAR นะครับได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่ Luna Classic นั้นพุ่งไปถึง 36% นะครับ เขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นตลาดการผูกขาดของนักลงทุนรายใหญ่ๆหรือเปล่าที่เขามาปั่นเหรียญให้มันพุ่งและก็เทขายเพื่อทำกำไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข่าวนะครับ คุณโทเบียนแอนเดอร์สันนะครับหรือ ZARADAR นะครับเขาเพิ่งให้ความเห็นกับการพุ่งของราคาของ Luna Classic เนาะคุณ ZARADAR นะเขาเชื่อว่าการที่มันจะกระชากขึ้นไปอ่ะมันเป็นโครงการปั๊มหรือเปล่ามันเป็นเกมการปั่น ของรายใหญ่หรือเปล่านะครับ เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นการปั่นของรายใหญ่แต่เขายืนยันแล้วนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังในการปั๊มก็ทำกำไรมหาศาลเนี่ยมันมาจากโครงการล่าสุด โครงการล่าสุดของโครงการไหนอ่ะมันก็น่าจะแบบ USDT เปล่า Repeg เปล่าโครงการการ Repeg หรือเปล่าเขาเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้จะใช้กำไรที่รับรู้เพียงพยายามในการปั๊มและ เทขายเจ้าตัว LUNC นะครับมันเป็นไงมันเป็นการกระทำที่โจ่งแจ้งมากเขาบอกมาอย่างนั้นนะอันนี้ในข่าวนะไม่ใช่ผมนะโอเคนะครับแล้วต่อมานะครับคุณ ZARADAR เนี่ยครับเขาบอกว่าการ repeg อะโปรเจกต์เนี้ยมันไม่จำเป็นเลย นี่เขาบอกนะสภาวะแวดล้อมในการทดสอบอะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องออกมาทำเพราะว่าเขาสามารถ test ในระบบได้เลยทดสอบแล้วและหลังจากนั้นก็แค่ run ระบบมันออกไปมันเป็นการเปลืองงบประมาณเขาหรือเปล่า ที่จะต้องออกมาใช้ตัว test นี้เงี้ยมันก็เป็นความเห็นของอดีตสมาชิกนะครับของคุณ ZARADAR เขาไม่ได้ทำงานในกลุ่มนี้แล้วนะของ L1 นะครับ ก็ อย่างว่าแหละแกก็น่าจะงอนๆมั้งที่โดนเตะออกจากทีมนะครับ ก็โอเคครับก็ Luna Classic ก็มีการอัปเดตข่าวเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับข่าววันนี้ก็มาอัปเดตมา พอสมควรเนาะก็ถือว่า เยอะใช้ได้นะครับส่วนใหญ่วันนี้ก็เป็นข่าวเครียดๆเนาะก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเครียดกันนะครับ ทุกอย่างมีขึ้นมีลงครับผม เดี๋ยวมันก็ขึ้น โอเคครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและสั่นกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ WiSCARE ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ